คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้บ้านสำนักงานสำเร็จรูป สี Red Dragon สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ เป็นตู้ประกอบใหม่สำหรับเป็นออฟฟิศที่ไซต์งานนะครับ รายละเอียดของทั้งสองตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพาท่านผู้ชมมาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่นะครับ โครงสร้างทั้งหมด ที่เห็นเป็นสีขาวจะเป็นโครงสร้างเหล็กซิงค์แล้วก็โครงสร้างด้านล่างจะเป็นเหล็กซิงค์ทั้งหมดนะครับ ถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิมของ ที โอ เอ Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของ ที โอ เอ Krypton อย่างโครงสร้างที่เห็นในภาพจะเป็นสีขาวครับ ตัวผนังและหลังคานะครับของตัวตู้จะเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase ไอ โซ Wall ซึ่งลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสี ภายนอกอย่างที่เห็นในภาพเป็นสีแดง Red Dragon ส่วนภายในจะเป็นสีขาว และตรงกลางระหว่างแผ่นนะครับจะมีโฟม โฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมขาว ชื่อของเขาคือ Polystyrene Foam คุณสมบัติคือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่า ไอ โซ Wall แต่ตัวนี้เป็นโฟม F เกรดก็คือเป็น food grade เกรดสำหรับผลิตห้องผลิตอาหารนะครับ เราก็คือเอาเกรดดีมาใช้ทั้งหมด ตัวตู้ครับมีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน สี่ หู สี่ มุม สี่ ด้าน แล้วก็จะมีหลังคายื่นทั้งหน้าทั้งหลังให้นะครับ ด้านหน้าครับที่เป็นด้าน หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตรครับ จะมีตำแหน่งประตูบานเปิดขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร พร้อมลูกบิดของเยล หูช้าง และ stop door ครับ หน้าต่างครับที่เห็นด้านหน้ามีให้จำนวน สอง ชุดในโปรโมชั่น จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับกรอบอลูมิเนียม ยู พี วี ซี เกรด A ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คูณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร พร้อมมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้วครับ เป็นบานเลื่อนสลับนะครับตรงนี้ นี่คือรายละเอียดด้านหน้าของตัวตู้ที่เป็นด้าน หก เมตร ด้าน สาม เมตร ด้านซ้ายมือครับ จะเป็นตำแหน่งของตัวที่เป็นผนังทึบทั้งหมดครับ และจะมีด้านที่เป็น หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ด้านหลังจะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาลิขนาด แปด นิ้ว และด้าน สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ฝั่งนี้ครับ จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ เซ็นทรัลแอร์ อินเวอร์เตอร์ หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู ใหม่มกเบอร์ ห้า แล้วเรา test ไฟอยู่นะครับ นี่คือปลั๊กคู่กาวที่สามารถไปจ้ำได้ ปลั๊กคู่กาวตรงนี้เป็นแบบกันน้ำครับ นะครับ เขาเรียกว่า power plug นะครับ แบบกันน้ำ และมีสายกาว แท่งกาวให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้แนะนำถึงหน้างานตอกแท่งกาวลงดินด้วยนะครับ นี่คือภาพรวมภายนอกของตู้กว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สองเมตรเจ็ดสิบ รุ่นหลังคายื่น และเป็นสี Red Dragon ครับ มาดูรายละเอียดภายในของตัวตู้กันต่อครับ ผมขออนุญาตปิดประตูเพื่อ การเสียงรบกวนจากภายนอกเนื่องจากว่าตู้นี้มีฉนวนกันความร้อน ทั้งผนังและหลังคาซึ่งฉนวนตัวนี้เขาจะกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟและเก็บความเย็นได้ครับ ทางเข้าเมื่อสักครู่ครับเปิดประตูเข้ามาจะเจอกับ สวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้ ซึ่งควบคุมพัดลมดูดอากาศและหลอดไฟของ Philips แอล อี ดี สองหลอดครับ ด้านข้างกันครับรีโมทเครื่องปรับอากาศครับ ไล่มาที่ตัวตำแหน่งของการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู ใหม่มกเบอร์ห้า ตู้ควบคุมถูกต่อจาก power plug กันน้ำเมื่อสักครู่เข้ามาที่ main circuit และ circuit ของเลเซอร์นะครับตู้ควบคุมไล่ลงมาด้านล่างของตู้ควบคุมจะเป็นตำแหน่งของปลั๊กคู่กาวของฮาโก้เรามีให้สองชุดนะครับฝั่งนี้หนึ่งแล้วก็ ด้านไกลตรงนี้อีกหนึ่งครับ นี่คือตำแหน่งของปลั๊กคู่กาว พัดลมดูดอากาศครับเป็นของฮาตาริ ขนาดแปดนิ้ว ตัวหน้าต่างครับหน้าต่างเป็นบานเลื่อนสลับครับของฮอฟเฟนพร้อมตัวล็อกให้เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ มีมุ้งลวดให้ครับทั้งสองชุดเหมือนกันครับ ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับได้ตามความต้องการการใช้งานครับ ตัวพื้นครับพื้นจากโครงสร้างเหล็กซิงค์ก็ถูกปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา สิบหก มิลและปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้พร้อมคิ้วบัวพลาสติกให้รอบตู้ครับ ตัวตู้ใบนี้ครับอย่างที่ผมแจ้งไปมีฉนวนกันความร้อนทั้งผนังและหลังคาดังนั้นวางกลางแดดเขาจะกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ และเก็บความเย็นได้เวลาเปิดเครื่องปรับอากาศแอร์จะทำงานไม่หนักนะครับแล้วก็ตู้อย่างที่ผมแจ้งไปเหมาะสำหรับวางทั้ง indoor และ outdoor ได้ครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดของตู้ สองใบนี้ครับ หากท่านลูกค้านะครับสนใจหรือต้องการสอบถามรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ โอ เอ ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมครับ อยากกดไลค์ไว้เพื่อรับชมโปรโมชั่นดีๆของเราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ